สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับอาร์ตี้ฟรีแมนนะครับใน CFM SUPHANBURI ครับ วันนี้นะครับได้แบบว่า sport touring แถมยังเป็น CVO อีก แค่ได้ยินนี้ก็รู้เลยว่าอะไร วันนี้อยู่กับเจ้านี่เลยครับ Road Glide ครับ CVO ST 2024 ครับ สีดำหล่อๆครับ คันนี้นี่เรียกได้ว่าหล่อมากนะครับ ดูครับ มาพร้อมของแต่งล้นหลามครับ นี่ครับท่อครับ HPI นะครับ ชุดพักเท้านะครับ เขาโมโตครับ และเขาโมโตแบบเต็มชุดเลยครับนี่ขาเบรกนะครับ ขาเกียร์นะครับ นี่พักเท้านะครับ โยงเกียร์นะครับ ครบ นะครับ ตุ๊กตาเขาโมโตนะครับ แล้วก็แฮนด์ FM นะครับ เบาะนะครับรถโซฟาเซนเมนนะครับ แล้วรถนะครับ wrap ใสมาทั้งคันเลยนะครับ นี่ดูครับ นี่ wrap ใสมาทั้งคันนะครับ รถวิ่งมานะครับ 1,100 นะครับ 9 กิโลนะครับ ลองฟังเสียงกันดูครับ ดูเลยครับท่อ HPI หล่อๆ เสียงเล้าๆวิ่งน้อยๆ CVO ST นะครับ หล่อเลยนะครับ นี่ถ้าท่านใดสนใจนะครับ เอาไปที่ราคานะครับ ราคาเล้ามากนะครับ 2,590,000 บาทนี่โอ้โหเป็นไง 2,590,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ผมอาร์ตี้ครับ 0875932222 ครับ แล้วก็เจ๊ติ๋มครับ 0841375545 นะครับหรือจะติดต่อผ่าน Facebook Fanpage นะครับ พิมพ์เลย CFM SUPHANBURI นะครับ สามารถทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ inbox เข้ามาคุยกันได้นะครับ รถร้านเรานะครับ ดาวน์ขั้นต่ำเริ่มต้นอยู่ที่ 20% นะครับ และผ่อนได้มากสูงสุดถึง 60 งวดนะครับ หรืออยากดูตัวรถ อยากจะดูรถตัวจริงนะครับ พิมพ์ Google Map CFM SUPHANBURI นะครับ มาดูตัวจริงได้ที่นี่เลยครับที่ CFM นะครับ รับประกันนะครับ รถสวยทุกคันไม่สวยผมไม่ขาย เพราะผมคิดว่ารถที่ผมเอามาขายนะครับ ต้องเหมือนรถที่ผมซื้อมาใช้เองเท่านั้นนี่นะครับ เพราะทางนั้นแล้วเราต้องคัดเกรดมาให้ลูกค้าครับ ท่านใดสนใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับยังไงฝากติดตามเราไว้ด้วย CFM SUPHANBURI นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ทางร้านเรานะครับ รับจัดไฟแนนซ์นะครับ รับ turn รถนะครับบิ๊กไบค์ฮาร์เลย์นะครับ รับหมดทุกกรณีนะครับ ปิดไฟแนนซ์ซื้อขายแลกเปลี่ยนได้หมดเลยที่ CFM นะครับ เกี่ยวกับฮาร์เลย์ต้องเรา CFM SUPHANBURI ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ